This is my I ทุย and this is
ไอแดง
I แดง จอดยังเป็นคู่กันเลยอ่ะ แดงทุย <laughs> อาลาดิน
เรามาจิ้นบอร์ดนะคะ
ทำไมมันไม่ เฮ้สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่องจูนี่จอมแก่น ก็ตอนนี้นะคะผมจูอยู่ที่มอกรุงเทพนะคะ มาแบบงงๆค่ะนี่จะเป็นมหาลัยที่3มั้งในประเทศไทยนะคะ ที่จูมาเยือน วันนี้จูก็รับบทเป็นน้องใหม่เฟรชชี่ปีหนึ่งนะคะผมดูชุดก่อนนะคะเรามาทำอะไรที่นี่ เราจะมาหารุ่นพี่เรานะคะ HollyHolland กิ้งกิ้ง <laughs> คุยกับน้องอ้ำด้วยนะคะอ้ำ CCP แต่ว่าไม่รู้ว่าน้องเขาจะมาหาจูได้หรือเปล่านะคะ ตอนนี้จูก็คือถ่ายบอร์ดอยู่คนเดียวนะคะ อย่างเงาๆในมอกรุงเทพนะคะ เพิ่งรู้ว่ามอกรุงเทพใหญ่มาก เรามานั่งคุยกันก่อนดีกว่าเผื่อใครยังไม่รู้นะคะ ว่าบอร์ดจูชื่อว่าทุยนะคะ เรามากวนเขาเรียนหนังสือนะคะ นี่คือคนสภาพแบบนั่งเรียนอยู่นะคะ เรียนออนไลน์นะคะ
เข้าซูมอยู่ในมือถือตอนนี้
เดี๋ยวเราไปถ่ายบอร์ดเล่น ถ้าโดนด่าเราตัดคลิปตรงนี้ออก <laughs> อย่าใส่เข้าไปในคลิป
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
กิ้งกิ้ง
เปลี่ยนรองเท้าก่อนนะคะ
นี่ค่ะรองเท้าคู่นี้ไม่ควรใส่มาเล่นบอร์ดนะคะ
<laughs>
เราต้องจูนี่จอมแก่นเป็นไหมท่าที่เป็นอย่างงี้
นี่เห็นไหมทำได้
ต้องยักคิ้วด้วยนะแบบนี่ต้องโชว์ลองบอร์ดของเราด้วยนะคะ มีชื่อหรือยังอ่ะ
ความจริงเราให้หลาย ๆ คนตั้งมากเลยแล้วเราก็
เดี๋ยวพี่ตั้งให้เอง
จัดเลยค่ะ
ไอแดงแล้วนั่นไอทุย
โอเค
นี่พี่ HollyHolland
โอ้ย น้องจู ตอนแรกอะนึกว่าพี่ดูนะคะ แบบอยู่ปี 2 ปี 3 อะไรเงี้ย คือด้วยความที่ฮอลแลนด์เข้ามหาลัยเร็วใช่ไหมเราก็จะแบบความจริงฮอลแลนด์ต้องอยู่ประมาณม.6
อืม
ปี 1 แล้วเสร็จเราก็คิดว่าแบบโอเคพี่จูประมาณปี 2 แหละ สรุปมาถึงเลยคือแบบเพิ่งรู้เมื่อกี้เลยพี่จูแบบจบมหาลัยแล้ว
เรียนจบแล้ว
คือพี่เขาหน้าเด็กมาก
ตึงโป๊ะ
Look at her face
Look at my face เป็นไงแล้วเดี๋ยวก็ให้พี่
20
HollyHolland นะคะ
ค่ะ
พาทัวร์รอบมอแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายบอร์ดรอบมอนะคะ
เดี๋ยวเรา จะพาน้องจูนะคะ
ไปถ่ายบอร์ด
ไปรอบมอค่ะ ทัวร์มอค่ะ
คือแอบซุบซิบนะคะว่า HollyHolland เล่นเก่งมาก วันนี้คือแอบอ้างว่าจะมาถ่ายรอบมอกับน้องฮอลแลนด์พี่ฮอลแลนด์นะคะ แต่จริงๆคือจะมาแบบว่าฝึกวิชากับพี่ฮอลแลนด์เพราะว่าแอบส่องมาใน story IG น้องนะคะว่าเก่งมาก พี่ดูเองเลยนะ
ดีครับนี่ทุกคนนะฮะ
น้องอ้ำ CCP
ดีครับกี้ผมเห็นฮอลลี่อยู่ด้วยใช่ไหม
ใช่ HollyHolland เขา
เขาไปไหนแล้ว
ไปเอากล้อง
จริงๆพี่จูนัดมาใส่ชุดนักศึกษา
แล้วดีใส่ชุด
เพราะว่าผมมาอีกธีมหนึ่ง
ตีมอะไรครับผม
เดี๋ยวไม่บอกหรอก
ไม่บอกว่ามีเซอร์ไพรส์ด้วย
ใช่เดี๋ยวมาพร้อม
แล้วเดี๋ยวเราจะเจอที่ไหน
ถ้าเอาแบบสะดวกแบบว่าไม่มีรถหลังมอ
อ๋อ โอเคได้ เดี๋ยวให้พี่อ้ำพาไปนะคะเพราะวันนี้รับบทเป็นน้องจูค่ะ
เอาน้องจู
ว่าไงคะพี่อ้ำคะ
เกรงใจวะ
เราจะถ่ายพี่อ้ำน้องอ้ำพี่อ้ำตายแล้วเรื่องอายุเนี่ยมันเป็นอะไรที่
เรื่องอายุ
<laughs> งุนงิดมาก พี่อ้ำมานี่เลย
อ้ำนั่ง
อยู่หลังนอนนะ
ยังไงอะ
นั่งแล้วก็เอา
อย่างนี้เหรอ
แล้วก็ไป
มัน
น้องอ้ำเป็นไงครับ
กูทำอะไรวะเนี่ย
รีวิวความรู้สึกหน่อยครับบอร์ดพี่จูนี่เป็นไงครับผม
เฮ้ยสนุกฮะยังไม่ได้ไถแต่ว่าได้นั่งละ
เนี่ยคือถ้าเกิดว่าหนูเอามาเองใช่ปะ
อืม
คือจะอายมากคือไม่เคยเอาบอร์ดมามอเท่าไหร่เพราะว่าถือคนเดียวมันน่าอายมาก
อ่า ทำไมอ่ะ
มันยาวเกินที่จะแบบว่าหิ้วมามอแบบนี้ว่าพอมีคนนึงมาเล่นก็จะโอเคเรามีเพื่อนนะเราไม่ได้มาคนเดียวซะหน่อยอ่ะ
เรามีแก๊ง This is longboard This is my i ทุย and this is ไอแดงอันนี้แค่ล้อเล่นนะคะทุกคนวันหลังอย่าไปเรียกบอร์ดน้องเขาว่าไอแดงนะ
ไอแดง
ปกติคนไม่เยอะก็อย่างนี้เลยเหรอ
พอแล้วนะพี่พอแล้วก็ได้ ปกติคนเยอะมากค่ะ
โอ้เนี่ยทุกคนลองดูดิไม่มีคนเลยอ่ะแตกต่างจากที่คิดไว้ ขอมุมหนึ่งให้กับไอแดงและไอทุยเราค่ะขนาดจอดยังเป็นคู่กันเลยอ่ะทุกคนขนาดนี้แล้วนะคะต้องแฮชแท็กทุยแดงแดงทุย <laughs> เดทกันขนาดไหนขนาดจอดยังเป็นอย่างนี้เลย <laughs> จอดได้น่ารัก
อะไรเนี่ยเรามาจิ้นบอร์ดนะคะ
แต่ตอนนี้เราอยู่ในตึกที่แบบตึกที่น้องไม่ใช่ตึกที่พี่ฮอลแลนด์เขาเรียนอยู่เนาะ
ตึกที่พี่ฮอลแลนด์เรียนนะคะใช่ค่ะปกติเรียนชั้น5ค่ะ
นี่ เราชอบโครงสร้างตึกที่แบบ
ตึกนี้ดังมากยังไม่ดังเท่าลานวงกลมแต่ว่าตึกตรงนี้ก็คือคนถ่ายหนังเยอะ
หนังอะไรหรอ
เธอจะบอกครูไหม
แล้วปกติพี่ฮอลแลนด์เรียนอยู่ตรงไหนล่ะคะ
ชั้น5ครับ
1 2 3 4 5โอ้สูงสุดบนนั้นเลย นี่คือเรียนสำหรับคณะ Communication เนาะรวมกัน
คือด้วยความที่เรียนสาขา Innovative Media Production ใช่ไหมคะมันเป็นคือเราจะมีคณะที่เป็นแบบว่าอินเตอร์คณะ BUI เราก็จะเป็นทั้งลูกครึ่งนิเทศกับลูกครึ่ง
อ๋อ
BUI
อ๋อก็คือมีอินเตอร์ด้วยแล้วก็มีตัว
<laughs> ใช่แล้วก็ตัวนิเทศด้วยอะไรประมาณนี้
เทศ แล้วนิเทศนี่คือเรียนเป็นภาษาไทยใช่ไหม
ถ้านิเทศจะเป็นภาษาไทยค่ะแต่ว่าฝั่งอินเตอร์ก็เป็นภาษาอังกฤษ
อังกฤษอ๋อก็จะมีไทยกับอังกฤษปะปนกันไปอ๋อ อย่างนี้นี่เอง รุ่นพี่ย่ามารับนะคะนี่หรือเปล่าพี่ย่าม
หนูลงไหนได้
ฮะ
<laughs> ใส่ได้เหรอ
นี่นะคะผมเป็นคนรับใช้เราเองนะคะ
อ่ะแล้ว
เป็นเนี่ยเหรอ
เดี๋ยวพี่พาหนูไปขับรถมานะ
อ๋อมีรถเหมือนกัน
อ้าวหนูเป็นหนูพี่ไม่
ไม่
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจทำไมยังทน
จะพาเราไปไหนคะ
ไปหมกศพครับอ้าวน่ากลัวเลยทีนี้
อ่ะ อันที่แบบว่าถ่ายบอร์ดได้ใช่ไหมคะ
ใช่เดี๋ยวไปถึงนี่คือคนถ่ายเยอะมากเหมือนกัน
เอาย่าพาเราไปไหน
ไปไหม
สวัสดีค่ะโอ้โหอลาดิน ทุกคนอลาดิน โอ้ย มันขยับเองได้ มันต้องท่องคาถาอะไร
เปียว
เมื่อกี้คือแบบกะมาแบบมาอลาดินแบบมาเท่ๆมาตรงตึกฟิล์มเฮียหาย
ก่อนเปล่า
อันนี้คือผ้าเช็ดตัวพิเศษมันไหลเองได้ อันนี้ไปได้ครับ
นี่ผิวไหวเฉยเลยว่ะ
ผมลากพื้นอย่างนั้นนะ
หัก
เฮ้ยมีโดรนด้วยอ่ะ
มีโดนแต่ไม่มีแบต
big production อ่ะทุกคนบอกมีโดรนนะคะ
มี
แต่ว่าแบตไม่มีแบต
แต่ว่าไม่มีแบบ
ไม่รู้
งง
ยังไม่มีแบบไม่มีแบบ
อ้าว <laughs> จบค่ะคอนเทนต์วันนี้จบเพียงแค่นี้นะคะ
โอเคค่ะโอเคค่ะ
พี่จูคือ บรึนโหนึกว่าอะไรฮอนด้านี่เอง
ปกติแล้วบอร์ดนี่เขาราคานี้ไหมหรือว่ามัน
แล้วแต่ของ
โอ้ มีถึงแบบ
มีเป็นแสนไหมฮะ
มีพวกแบบชาแนลกูเช่
<laughs> ถามว่ามีไหมมันก็
ไม่แต่นี่ก็ไม่ถือว่าแพงมากเหมือนหมื่น up นิดนึงเขาจะอยู่ระดับเขาเล่นกัน
แล้วอย่างอันนู้นนะที่ถ่ายแข็งๆ
ที่นั่นแล้วก็เหมือนแบบ
ซื้อมาลองซื้อมา
ฝึก
ซื้อมาลองบอกแนวซื้อมาลองมากกว่าคือถ้าติดใจมากเขาก็จะยอมทุ่ม
ลองใช่
แล้วถ้ามันอันนั้นเราเล่นท่าได้เยอะเนี่ยอันนี้จะได้เยอะไหม
เขาจะ อันนั้น เขาทำมาจากโฟมนะคะ
ใช่ครับเราเอาผ้ารองเฉย
เฮ้ยเพิ่งรู้ว่าโฟมมันสามารถรองรับน้ำหนัก2 คนได้นะคะแล้วมันหักแค่นี้ด้วย
อันนี้จัดทำเพียง2 ชั่วโมง
ล่าสุดหยิบของคนอื่นมาเล่นแล้วนะคะทุกคน เฮ้ยทำไมมันไม่
<laughs> แล้วก็จอดเลย
อะไรวะ
Insert ไง insert
insert
insert บางๆ
slow ข้างบน
เป็นคนที่ไถบอร์ดเท่มากอ่ะ
โอ้ย แล้วโดนก็ลงมาเลย
แล้ว มันก็กำลังดีนะพี่แบบพอดี
ดูคลิปเต็มไปดูที่ช่องอ้ำ CCP นะคะผม ก็คลิปวันนี้นะคะ ก็ต้องจบเพียงแค่นี้ค่ะ ก็ต้องขอบคุณพี่อ้ำแล้วก็พี่ฮอลแลนด์นะคะ ที่พาน้องจูนี่นะคะ มาถ่ายรอบมอหรือเปล่าไม่รู้แต่คือวนอยู่ตึกฟิล์มค่ะ
ถนนพูดถึงถนนนี่หน้าสั่นเลยไหมเมื่อกี้
ก็ตรงนี้ก็สามารถเข้ามาเล่นได้ใช่ไหมคะ ก็จะเจอพี่ๆที่น่ารักตรงนี้นะคะผม
เจอไหมพี่
โอเคค่ะ ก็ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องจูนี่จอมแก่นแล้วก็ช่อง HollyHolland นะคะ กิ้งกิ้งอ้าวจริงๆ ขอโทษค่ะ
จริงๆ
แล้วก็ <laughs> อ้ำ CCP ไหนถ้ามีแล้วเปล่า
กำลังคิดอยู่ไม่มีนี่นะ
ไม่มีอ่ะ เดี๋ยวให้ยืมท่าของเราไปก่อนอ่ะท่าเราไงนะอ้าว
คิดอยู่
CCP เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
ได้ครับ